ตอน8 โมงเช้าทำไม เขาจะเอาไปบิณฑบาตตอนไหนก็ได้
แต่ต้องไปตอนตี 5เพื่อจะได้ของดี รายเดือนทั้งหมด 100% เพื่ออะไร มันช่วยประเทศไทยได้ไหม ผู้ก่อการร้ายในภาคใต้มันก็ยังเยอะอยู่ดี มาสู้ทำไม
ทำไมรถตู้สีดำมันอยู่หน้าโรงเรียนวะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ